เคครับสวัสดีครับผมคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ กับคลิปที่แล้วนะครับผมที่เอบาซาฟเขาลงไปนะครับ <coughs> อันนี้เป็น EP 2นะครับผมก็จะมาเล่น
EP.2
Minecraft นะครับเซิร์ฟ2ทำไมจำชื่อเซิร์ฟไม่ได้วะ ชื่อเซิร์ฟอะไรเนี่ยบอส
Easecation network
ตามที่เขาบอกนะครับ เดี๋ยวก็ลงชื่อคลิปไว้นะครับผมก็ตอนนี้กำลังรอคุณบอสนะ
เฮ้ย แชมป์แชมป์แชมป์
ว่าไง
แชมป์ปิดคลิปไปก่อนหยุดคลิปก่อน มันแหลกกำลังเข้าใหม่
โอเค โอเค
เอาแชมป์เปิดคลิปเลย
เปิดแล้ว โอเคก็ ตอนนี้คุณเอบอสครับมาแล้วนะครับผม
โอ้มันรู้
โอ้ กระตุกเหมือนเดิมตามเคยนะครับกับคราวที่แล้วกระตุกกว่านี้เยอะนะครับผมดีที่ไม่ลงคลิปนะ
ก็เป็น EP.2 นะครับ EP.1 สามารถไปดูของผมได้นะครับ
ผมไม่ลงนี่คืออะไรนะครับ ก็คือผมมันในนี่อ่ะมันกระตุกอ่ะเอ้ยทำไมขยับไม่ได้ได้แล้ว
ไอ้แชมป์เราอยู่ตรงใต้ดินอ่ะโอเคมาแล้วกำลังขึ้นบนดินนะครับ
ใต้ดินไหนวะ
นั่นน่ะอยู่ข้างหลังแชมป์อ่ะเขากำลังวิ่งตามหลังแชมป์อยู่
ไหนวะไหนวะไหนวะ
นี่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 แชมป์มาหลังแชมป์นี่หลังแชมป์พอดีเลยนี่นี่นี่
อ๋อ ตะกี
เห็นไหมเห็นไหม้
ได้ยินว่าหลังก็นึกว่าตรงนี้ช่างมันเถอะ
โอเคเดี๋ยวผมจะไป
ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ
เราจะขอให้แชมป์เราจะขอให้แชมป์เป็นซอมบี้พาเรนส์นะครับ
ตอนนั้นนะตรงธนูมันจะเป็นรีคาร์ ก็คือจะเป็นปืนนะครับผมมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ใช่แชมป์ แชมป์จะเป็นซอมบี้พาเลนส์แชมป์เอาเราไม่ใช่ซอมบี้พาเลนส์เลยอ่านเกี่ยวใครเราไป ใครเป็นซอมบี้พาเลนส์ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ไปเจอแล้ว
ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกครับผมรอผมด้วยครับ รอเด็กด้วยครับรอเด็กทางครับผม
เคย
จริงเป็นแค่ครั้งที่ 2นะจาก
แค่ไปฮะ ตัวสีส้มสองตัวเลยแชมป์ตอนนี้เพื่อนเรากำลังถูกฆ่านะครับปล่อยมันไปนะครับ
EP ที่แล้ว มันกระตุกเลยว่ะเฮ้ย
โอ้โหเพื่อนเราตายแล้วนะครับไปกันเถอะ โอ้โหดูนี่มา
ทำไมไปทีไรไม่รอกูเลยวะ กูต้องฆ่ามันให้ได้เว้ย
โอ้โหตอนนี้ เราผมว่าเราแพ้นะครับเพราะว่า
ผมแม่งโหดสัส
แม่นเหลือน้อย รัสเซียเลยนะครับ ผมพูดคำนี้คำเดียวโอ้โห อย่าฆ่าผมเลย
โอ้ย
ตายแล้วแชมป์บ๊ายบาย
เฮ้ยบอสบอสบอสอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้นายเอง อย่าบอกนะว่า
อย่าล้างมลทินเขาโดยการฆ่าเขาดีกว่าเยอะเลยอย่า ขอฆ่าเพื่อนแกก่อน
เฮ้ยแม่งมีคนใส่หน้ากากซอมบี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยตบแรงตบแรงตบแรง
อุ้ยตายแล้วว่ะ
เองอะนะตายเหมือนเขาเห็น เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งตีเราดิเรากระตุกอยู่
เขาเป็น spectator ละเขาจะเชียร์แชมป์แล้วกันแชมป์สู้ตอนนี้เขาไปสิงร่างแชมป์อยู่ ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
เขาสิงร่างแชมป์อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
มันอยู่เฉยๆฮะไอตัวเนี้ย ไม่เป็นอะไรเลยวะอ๋อเป็นแล้วนี่หว่า
เขาสิงร่างแชมป์อยู่ ตอนนี้เขาไม่ได้สิงร่างแชมป์แล้ว
คือไปแล้วบ๊ายบายทำไมมันตีไม่ได้วะตะกี้ เฮ้ยมันค้างกันอย่างนี้
แชมป์
เฮ้ยมันค้างอ่ะบอส
ออกจากเซิร์ฟ
มันค้าง
ออกจากเซิร์ฟเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่ายังไม่ออก เขายังอยู่เลย ยังเห็นมันตบตูดกันอยู่
แต่ตอนนี้แชมป์ตายแล้ว
เป็นไงวะยังไม่ตาย ตอบเป็นซอมบี้อยู่เลยเนี่ย
ทำไมคนนี้มันไม่เดินอ่ะ ใครก็ได้มาตึงไอ้คนนี้หน่อย ไอ้ตึงแวงซี่อ่ะใครเห็นบ้างไหมอ่ะจะมาก็ได้แวงซี่ เขาจะแอคแซกไปไหน
เฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายกูเป็นซอมบี้แล้วบอส
ไม่หาเชียว ฉันตายแล้ว
เป็นซอมบี้แล้วเป็นซอมบี้แล้วเป็นซอมบี้แล้ว
แชมป์ตอนนี้ human เหลือ2
เขาเป็นซอมบี้นะ
คนไอ้เนี่ยเหลือ 4 คน
มันกำลังตบ human เขาตบ human ตายหนึ่งคนนะผม
ซอมบี้มี5 ตัว
ซอมบี้โอ้ยกระตุกจุง เฮ้ยเหมือนเห็นคนไกลๆข้างหน้า
ตอนนี้
ใช่ป่าวะ
แชมป์ใครก็ได้มาช่วยหน่อย
ไม่ใช่คนนี่หรอ
คนที่ชื่อแวงซีอะตบมันเลยแชมป์เร็ว
อยู่ ไหนวะ
คนที่ชื่อแวงซีอะ
อยู่เขา ตามเข็มทิศไปใช่ป่าวะเข็มทิศ
อ๋อไม่มีคนชื่อแวงซีไม่มีคนชื่อแวงซี ตอนนี้เขาสิงร่างคนที่ชื่อว่า เอาแพ้แล้ว
ซอมบี้ชนะแล้วเย่
โอเค เย้ จริงพวกเราไม่ควรเย่นะ เพราะพวกเราเป็นมนุษย์มาก่อน
เราเป็นคน ใช่แล้ว
เราเป็นมนุษย์มาก่อน
นะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มต้นอีกนะครับผม begin ไปกันเถอะ
โอเคได้ที่ 8
เดี๋ยวเราจะดูลำดับนะครับผมโอ้ยกระตุก
ที่ได้
สุดไปเลย หนึ่งวะ โอ้ยเขาอยู่อันดับที่สามอ่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะแชมป์ โอเค แชมป์ทำไฮไลท์เลยนะ
อันดับที่สามอ่ะโอ้ยจะ ไป play again ดีกว่าครับผม
เฮ้ยขยับไม่ได้
บอสเป็นไรบอส บอสเป็นไรพวก
มันขยับไม่ได้แป๊บนึงกลับไปที่หับก่อน
เฮ้ย map Dark Forest อ้าวเราทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อรออยู่รออยู่
ไอ้ดักบอลเลยเขาดักแบบนี้เขาชอบมากเดี๋ยว
ไม่เคยเล่นด้วย
ชอบแบบนี้ แบบนี้มันจะเป็นแบบอะไรอะ
เหลือห้าคนนะบอสเหลือห้าคนนะบอสเฮ้ยเหลืออีกสามคนแล้วบอส
ป่าไม้อะ ไม่ต้องห่วง
บอสบอส
ไม่ต้องห่วงเขา ไม่ต้องห่วงเราเข้าไม่ทันแน่นอนอยู่ไหนอะ
รีบลง
อยู่ใน นี่มันบล็อกปาร์ตี้ไม่ใช่เฮ้ยมันมืดมากเลย อุ้ยอยู่ไหนอะ
บอสอยู่ด่าน Dark Forest เองมาทัน
ไหนทางไหน อันนี้ก็ไม่ใช่ เล็กกี่คนอะ
เต็มแล้วเนี่ย
อ้าวเฮ้ยจริงอะ
เออ ออกไปสักคนหนึ่ง ออกไปสิ
แชมป์กดทับหับแชมป์กดทับหับ
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนบอสเร็วๆ
อ้าวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ทันไหมนั่นน่ะไม่ทันแล้วบอสเลย
อ้าว
ไม่เจออะ
กดทับหับดิกดทับหับ
ทับหับเหรอก็คือยังไงทับหับ
ทับแล้วก็ HUB อ่ะ
แล้วก็อะไรนะ
ทับแล้วก็ HUB ถ้าไม่ได้มันต้องกดล็อกอินอีกรอบหนึ่งก่อน
ทับหับนี่คือเราต้องกลับแล้วใช่ไหม เขากลับแล้ว
กลับไปที่เนี่ย
เขากลับอยู่
กลับไปที่เรา
อ๋อเนี่ยกลับอยู่กลับอยู่กลับแล้วเนี่ยกลับแล้ว
วิเหล็กสองคนแชมป์เหล็ก13วินาทีไม่น่าจะทัน
เอาชิดเอาชิดอยู่ไหนอะ ไหนวะอ๋อเดี๋ยวนี้ต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงตรือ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 
หกห้า ไม่น่าจะทันไม่น่าจะทัน
ทันแน่นอน
ไม่ทันแล้วแชมป์
ทันแล้วทันแน่นอนทำไมไม่ทันวะ <laughs> ไม่ทันแล้วว่ะบอส
ของแชมป์เหลือกี่คนอ่ะ
เหลือ8 คน
อุ้ยยังเหลือเยอะไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวสบายสบาย
ดัก
easy easy
ด่าน Dark Forest นะ เฮ้ยเขาลืมปิดไอ้นี่เลยว่ะ เดี๋ยวสักครู่ครับ